สวัสดีครับผม อ้ายอู่เอาบรรยากาศแบบบ้านๆ มาฝากครับ
พากันหยอกกันอยู่ ก็นั่งอยากใส่บาตร
ตักบาตรด้วยกันครับผม
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ก็มาแล้ว พร้อมเสิร์ฟ
เอาเลย ตามสบายเลย นั่งกินก็ได้
โอ้ หมาน้อย หมาน้อยมาแล้ว โอ้
พร้อมเสิร์ฟ
อึบ อึบ แซ่บบ่ แซ่บบ่
โอ้ แซ่บอีหลีครับ
แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บบ่
นะ เอาคำแซ่บ อึบ โอ้ เออ นี่ก็ป่น
มันต้องผสมอันนี้อีกบ่
นั่นแหละครับ ผสม
ตัวพ่อมันนัวมัน
<laughs> ผสมกับป่นก็แซ่บ เนี่ย ซิมจักคำก่อนดู นี่ หมาน้อย ฝีมือแม่ครัว สาวบึงกาฬครับ เนี่ย
แล้วนั่น เสร็จละ
สุดยอด
คุณหมอ
กินข้าว
มา มา
ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนอุ่นอุ่น จ้ำป่น จ้ำป่น คุย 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 หอมป่น
แซ่บอีหลี
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
สรุปแล้วเจ้าของตื่นกี่โมงนะ
สุดยอด สุดยอด ฝีมือ
เมื่อคืนนี้ตื่นกี่โมงสรุปแล้ว
ฝีมือแม่แม่ อร่อย อันนี้ป่นปูแม่นบ่เนี่ย
ป่นปูครับ ป่นปู
อันนี้ก็หมาน้อย
เคยกินลาบปู
หมาน้อย หมอน้อย หมอน้อย ตอนนี้กลายเป็นหมอน้อยแล้ว
เครื่องในหมู
หมูไปแล้วมั้งผม
นะ โอ้ย
ลาบปูอร่อย
เพิ่นเป็นวุ้นแล้วครับ เย็นๆ เป็นวุ้นแล้ว
เป็นปู
สุดยอด อันนี้ต้มเป็ด ใส่สมุนไพร ต้มเป็ดต้องมีสมุนไพร อร่อย ของแซ่บอีสาน
เพราะว่าเธอเอาไก่มาบอก เออ พอดีแม่ต้มไก่
ไก่สองตัวนะ
ลาบเป็ดก็ยังอีกเนาะ
ลาบเป็ดเหลือถุงนึง